สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับแก๊งลูกหมูนะคะ จวดจวดมวนมวนหน้าฮ้านนะคะ กับ สี่หนุ่มรูปหล่อนะคะ แม่ฮ้างมหาเสน่ห์นะคะ สุดยอดนะคะ ทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้องนะคะ ขอบคุณคลิปสวยๆจากเอกบิ๊กโชว์นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆอัพ นะคะ น้องเจ๋งเป้ง น้องเจมส์แล้วก็ต้าวหยองนะคะ อย่าลืมยายวันพัทยาชาแนลนะคะ ขอบคุณนะคะ จวดจวดม่วนม่วนๆกับ ลูกๆหลานๆได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากร่วมชีวิต